สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการอเมริกันเกมกันนะครับ สัปดาห์นี้ไฮไลท์ของ NBA มาจะถึงในรอบชิงแชมป์คอนเฟอเรนซ์ทั้ง 2 ฝ่ายแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยครับ เพราะว่ากลัวเวลาจะไม่พอเนี่ยเราไปดูกันตั้งแต่ในคู่ของฝั่งตะวันออกในเกมแรกครับ Cleveland Cavaliers กับ Raptor ครับ เกมนั้นเล่นกันที่ Quicken Loans Arena นะครับ Cleveland นั้นถือว่าพักกันมานานทีเดียวครับ ในการเปิดบ้านสู้กับ Raptor ซึ่งเพิ่งจะปราบไมอามี่ฮีทมา ในช่วงแรกครับเดมาโดโรแซนทำให้ Raptor ถือว่ามีเขาเรียกว่าหืออือนะครับในการต่อสู้กับเจ้าบ้านอยู่บ้างครับ หลังจากนั้นอีมานชัมเพิร์ดครับลอยตัวขึ้น dunk คลีฟแลนด์พลิกขึ้นมานำ 33-28 เมื่อจบควอเตอร์แรก มาถึงควอเตอร์ที่ 2 ครับ นี่เป็นจังหวะที่แมทธิวเดลาเวโดวาครับนักชู้ตคอเอียงจากออสเตรเลีย กดระยะ 3 ลงไป เสียงเชียร์ในสนามก็เริ่มที่จะกระหึ่มขึ้นมาแล้วครับ พวกเขาพลิกขึ้นมานำนี่ถึง 2 หลักเลย มาดูโลบอลแล้วครับ ลุยเข้าไป slam เต็มเต็มลูกนี้ โอ้โห สนามแทบแตกแล้วครับ ตั้งแต่ในช่วงหัววันเลย ความฮึกเหิมของเจ้าบ้านยังมาอย่างต่อเนื่องครับวันนี้คารีเออร์วิงแป๊บเดียวนะครับ ทิ้งห่างถึง 2 หลักแล้วครับ แล้วก็เป็น 20 แต้มด้วยดีครับ ไม่ใช่ 2 หลักธรรมดา มหกรรมการยำใหญ่จะอยู่ได้ยาวแค่ไหนครับ ทางฝั่งของทีมเยือนพยายามที่จะตอบโต้ครับบิสแม็กบิยอมโบ แต่ว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของคลีฟแลนด์คือระยะ 3 คะแนนครับ วันนี้ยังมีดวงช่วยด้วยแล้วครับ ลงไปเออร์วิงนั้นสกอร์ไป 27 นะครับ ให้กับคลีฟแลนด์ แล้วจังหวะนี้เจมส์ปัดบอลได้จะไปเหลือซากอะไรล่ะครับ เอามีพลาดครับสำหรับเจมส์แต่ก็ยังอุตส่าห์เป็นคะแนนครับ วันนี้ทีมของคลีฟแลนด์แล้วก็ของเจมส์นี่คุมสถานการณ์ได้ตั้งแต่ในช่วงควอเตอร์ที่ 2 เลยครับ วันนี้เจมส์นั้นทำไป 24 คะแนนในเวลาเพียงแค่ 3 ควอเตอร์ครับ ไม่ต้องออกแรงมากมายเลยคลีฟแลนด์ถล่มในเกมแรกครับ 115-84 ออกนำไป 1-0 แล้วก็ทำให้สถิติ postseason พวกเขานี่ออกสตาร์ท 9-0 เลยนะครับ ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทได้ดีที่สุดของ NBA ในรอบเพลย์ออฟตั้งแต่สเปอร์ที่เคยทำเอาไว้ 10 เกมรวดเมื่อปี 2012 เรามาดูเกมต่อมาครับ ก็ยังคงอยู่ที่คลีฟแลนด์นั่นแหละครับ ระหว่างคู่คลีฟแลนด์กับทางโตรอนโตครับ วันนี้โค้ชเวนเคซี่ปรับหมากแล้วครับ ให้ลุยส์โกล่าซึ่งเป็นฟอร์เวิร์ดตัวประสบการณ์ลงเป็นตัวจริง แล้วผลออกมาเป็นยังไงครับทริสตันทอมสันล่ะครับทำให้คลีฟแลนด์นำห่างเลย 22-14
Make that 6. Lowry pushes.
แล้วก็จะเป็นเทเรนซ์รอสครับที่พยายามตอบโต้ให้กับแรปเตอร์ครับ
Toronto back in front on a 9-0.
วันนี้แรปเตอร์เนี่ยก็คล้ายๆกับเกมแรกนะครับคือออกตัวใน quarter แรกในทำท่าว่าจะดีแต่พอ quarter ที่2ที่ไรมักจะมีอันเป็นไปแล้วครับดูเลบอนลูกนี้ครับ reverse slam อย่างงามเลย เล่นเอาเคซี่ต้องขอเวลานอกเพื่อหยุดเลือดอย่างเร่งด่วนครับ
And Kevin Leonard has done a very good job
คารีเออร์วิง
three-point shot,
นี่ก็เป็นการ์ดตัวจี๊ดคนหนึ่งนะครับไขว้แล้วก็ยิงจาก
closing out
elbow ลงไป
Another jumper.
เออร์วิงสกอร์ไป 26
That's his third. And more free minutes of the third.
มาถึงในครึ่งหลังครับ
Lowry finds Carroll.
เดอมารีแคโรลครับลูกนี้พยายามเข้าไปเล่นวงในแล้วก็ bank shot ลงครับไล่มาเหลือ 12 คะแนน แต่ว่าตัวอื่นของคลีฟแลนด์ยังดีคนนี้ครับ J.R. Smith ครับระยะ 3 วันนี้นี่ได้เห็นสักขีพยานที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับคาริมอับดุลจาบาร์ครับตำนานของลีกเลยครับ ได้แชมป์กับเลเกอร์ด้วยแล้วครับมานั่งดูเกมเจ้าของลูก skyhook ที่ยอดเยี่ยม quarter ที่ 4 ครับ เลบรอนเจมส์ลุยขึ้นไปลูกนี้เช็ดแป้นง่ายๆเลยเป็น 20 คะแนนแล้วครับช่องว่าง เกมวันนี้ทำ 23 แต้ม 11 rebound 11 assist เป็น triple double ครับคลีฟแลนด์ถล่ม 108-89 ขึ้นนำ 2-0 แล้วครับสกอร์รวม 2 เกมนี่ขาด 150 แต้มเลยแล้วก็กลายเป็นทีมที่ 4 ในประวัติศาสตร์นะครับที่สตาร์ทเพลย์ออฟได้ถึง 10-0 นะครับต่อจากเลเกอร์ในปี 89 กับปี 2001 แล้วก็สเปอร์ปี 2012 เกม 3 กันต่อเนื่องเลยครับคราวนี้ขึ้นเหนือไปครับที่โตรอนโตนี่เป็นบรรยากาศที่จูราสสิกพาร์คนะครับบ้านของทางแรปเตอร์ครับ แรปเตอร์นั้นแข่งในรอบชิงคอนเฟอเรนซ์หนแรกของแฟรนไชส์นะครับคาลารี่นั้นฟอร์มแย่มาตลอดซีรีส์ครับแต่วันนี้ทำได้สวยแล้วครับกดระยะ 3 ลงประสานงานกับเดอร์มาโดโรแซนคู่หูของเขาครับ นี่จบ quarter แรกนี่นำครั้งแรกในซีรีส์เลยครับเป็นการมีผลงานที่ดีที่สุดในการแข่งก็ว่าได้แล้วแถมจังหวะนี้ครับบิสแบ็กบิยอมโบบล็อกใส่แครีเออร์วิงและทำท่าส่ายนิ้วด้วยครับ เอกลักษณ์ของดิเคมเบ้มูตอมโบเลย ท้ายครึ่งแรกนี่มีเหตุการณ์วุ่นวายนะครับ ดูจังหวะที่แบบมีเกี่ยวกันของบิยอมโบกับทอมสันโจเซฟเข้าไปเคลียร์แล้วดูเลบอนนะครับโดนฟาดแล้วเซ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 โอ้โหกว่าจะล้มครับ แล้วกรรมการก็ไปบ้าจี้ไปแจก technical foul ใส่โจเซฟกับทางแคโรลทั้งที่เป็นเลบอนไปโดนศอกเพื่อนร่วมทีมตัวเองนะครับ ปัญหาของคลีฟแลนด์คือเควินเลิฟแล้วก็ไครีเออร์วิงดันฟอร์มหลุดนะครับ อยู่ๆก็ยิงไม่แม่นเนี่ยเลิฟยิงลงแค่1จาก9เออร์วิงยิงลงเพียงแค่3จาก19 ครั้งนะครับทำมาซาลาลูนี่จืดเลยครับโค้ชของคลีฟแลนด์ คอรีโจเซฟปิด quarter ที่ 3 ทันเวลาทิ้ง 10 คะแนน quarter สุดท้ายเลิฟโดนจับดองเลยครับ ไม่ให้เล่นเลย กลาง quarter ที่ 4 ครับ เจมส์จ่ายให้สมิธไล่มาเหลือเพียงแค่หลักเดียวแล้วล่ะครับ ยังพอมีความหวัง แต่บิยอมโบครับประสานกันกับลาวรี่ครับ วันนี้เขาไม่มี field goal เลยนะครับ แต่จู่ๆพอมาเนี่ยมาเป็นชุดครับลูกนี้กระโดดฮุกลงไปอีก บิยอมโบนั้น 7 คะแนนกับ 26 rebound เลยนะครับ เป็นสถิติแฟรนไชส์ของแรปเตอร์เลย เกมนั้นเป็นการไล่ยำใส่ แล้วก็คารีเออร์วิงเองก็เล่นไม่จบด้วยครับ ไปชนกับโจเซฟ โดนหิ้วปีกออกจากสนามครับ ในช่วงตอนปลาย แรปเตอร์นั้นตีไข่แตกแล้วครับ ชนะกลับมา 99-84 นะครับ เป็นการชนะเพลย์ออฟในบ้านพวกเขาเองเนี่ย7จาก 9 หน แล้วเกมที่ 4 เนี่ยก็ยังคงแข่งกันที่ Air Canada Center ด้วยแหละครับ เราไปดูกันต่อเนื่องเลยครับว่าแรปเตอร์ฟื้นได้ดีแค่ไหนเลบรอนเจมส์นะครับ
Into the spring and the biggest game in franchise history.
กับ ทาง 2 คู่หูเจ้าบ้านแหละครับ We the North เป็น สโลแกนของทางแรป
Trying to tie up LeBron James and the Cavaliers.
เตอร์เขา
DeMar DeRozan and Kyle Lowry making things happen.
คาเวเลียนั้นพยายาม ลุ้น 3 แต่ หัววันเลยครับ
Cleveland
แต่วันนี้ทั้งวันเนี่ยไม่แม่นเลย
got three alley again
ครับลงเพียงแค่ 3 จาก
first half.
22 ลูก
3 of 22 from the great beyond.
ยังไงก็ไม่ได้จริงๆนะครับเลิฟนี่ยังฟอร์มแกว่งมาตั้งแต่เกม
Isaiah, in that first half.
ที่แล้วละ
And a lot of these,
แม้กระทั่งอย่างเจมส์เองก็ไม่ได้ครับ
up uncontested and some tough looks.
คาลารี่นี่ผล งานขึ้นขึ้นลงมาตลอดเพลย์ออฟ
Kyle Lowry been a one-man roller coaster ride.
แต่วันนี้ นั้นขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับ ครึ่งแรกนี่ทำไป 20 คะแนน
Up, down, up, down, up, down,
field goal ลงไป 8 จาก
and back up tonight.
11 ครั้งครับ และ 3 แต้มเขาลงไป 4 จาก 6 ลูกด้วยกัน
Yeah, and when you look at Lowry,
แคเวเลียนั้นตกเป็นรองห่างไกลสุดถึง
guy who's working the hardest in this season in terms of regaining his touch,
18 ทีเดียวครับ คือในทีมของทาง คาเวเลียนั้นจริงๆแล้วมี
regaining his game. We saw him struggling in the Indiana series,
ทั้งเออร์วิง เลบรอนเจมส์
shooting afterwards, but yet was able to come back
เจอาร์สมิธนะครับในการที่จะเป็นตัวช่วย comeback แต่พวกเขา
and get his game on point.
ยังมีกำลัง
He had 20 at the half.
เสริมที่ดีคน หนึ่งก็คือชานิงฟลายครับ
Now the three start to fall Cleveland.
ฟลายนั้นกดระยะ
Irving,
3 ลงไป
J.R.
2 ลูก
Smith.
ติด
That was unbelievable rebound by LeBron, but the presence of mind to look back, find Love,
ทำให้ทีมเยือน นั้น run มา 8-0 แล้ว ครับ ค่อยๆไล่บทเข้ามาจนกระทั่งเหลือเพียงแค่
and another three.
77-78 แค่นั้นเอง
Channing Frye is now partially responsible for global warming.
ฝ่ายนี้เพิ่ง จะไปเก็บ มาในตอนปลายซีซั่นและเลบรอนในลูกนี้ layup ลงทำให้ทีมแซงหน้าด้วยนะครับ
23 of 40 in the postseason so far.
เหลือเวลาอีก8 นาทีกว่า
He's been incredible.
Chris came up big. They had answers
พอ มาจังหวะที่เดลาเวโดวาครับลูกนี้จะให้กับเลบรอน layup ลงเกมมันสูสี
the Dellavedova to LeBron James.
มากครับเหลือ
That fancy
4 นาทีกว่า
all kinds of good stuff.
แล้วก็เดโรแซนลูกนี้กระซวกห่วงลงไปอีกครับ
DeMar DeRozan another jumper.
กลับมาเสมอกัน
And then the Raptors
ครั้งนี้เนี่ยเขายิงพลาดนะครับแต่แพทริกแพทเทอร์สันนั้น rebound เกมบุกลูกสำคัญมาให้กับเดโรแซนแก้ตัวได้ครับ
answer again.
Yeah, just Massive offensive rebound and putback, and then
ทำไป 32 แต้ม
great defense by Biyombo and Dwane Casey
แล้วบิยอมโบนั้นป้องกันเหนียวเลยครับ บล็อกใส่
trying to hunt down Wade three there.
เจอาร์ สมิธ
And you see them celebrate
นำอยู่ 4 คะแนนกับ 42 วินาที
that defensive possession.
ลูกตอกฝาโลงครับไครีเออร์วิงเล่นงาน
Lowry,
เจอาร์ สมิธทะลุเข้าไปถึงปากห่วง
35 on the night,
วันนี้ได้ไป
15 of 20 from the field.
35 คะแนนครับ ยิงลงไป 14 จาก 20 ครั้งแรปเตอร์ชนะอีกแล้วครับ 100 ต่อ 105 ต่อ 99 นะครับแรปเตอร์นี่สถิติในเพลย์ออฟ 10 แล้วก็แพ้เพียงแค่ 1 เวลาทำให้คู่แข่งได้ไม่ถึง 100 คะแนนแล้วครับ แล้วพวกเขาเองอาจจะได้โจนาส วาลันซิวนัสนะครับเซนเตอร์ตัวสำคัญซึ่งพักมาตลอดในซีรีส์นั้นกลับมาด้วยก็ได้ครับ เพราะเขาเจ็บข้อเท้ามาตั้งแต่ในช่วงของต้นซีรีส์ที่เจอกับไมอามี่ฮีทแล้ว มาถึงในช่วงปิดท้ายก็เป็นข่าวการแถลงข่าวของโค้ชฝั่งตะวันออกเลยแล้วกันนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูออร์แลนโดมาจิกซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งจะเล่าว่าสกอตสกายนั้นลาออกครับจากการเป็นโค้ชแต่ว่าสัปดาห์นี้ได้โค้ชใหม่แล้วครับ คนที่ว่านี่คือแฟรงค์โวเกิลนะ ครับ
Success was
ซึ่งก็
quite
หลุดออกมาจากอินเดีย นาเพเซอร์
How different do you expect success to happen?
โวเกิลอายุเพิ่งจะ 42 ปีนะ
We don't get a win this year, then it's a failure.
ครับใช้เวลาอยู่กับ
I mean, that's the only way to look at this.
อินเดียนาอยู่ประมาณ 6 ฤดูกาลจะเข้ามา แทนสกอตสกายนะครับที่ลาออกไปเมื่อวันที่
Again, we don't take ourselves too seriously here.
13 พฤษภาคม สัญญาที่เขา ได้นี่ก็ถือว่าเป็นเม็ด
We're gonna win.
เงินที่
It's that simple. We're going to go out. We're going to work our tails off.
ถือว่าเป็นก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ย
We're going to instill discipline. We're going to inspire our guys.
ตัดสินใจที่จะเลือกที่จะ
We're going to develop our young players.
อยู่ออร์แลนโดแมจิก
We're going to develop our veteran players
มากกว่า ทีมอื่นๆนะ ครับทั้งกริซลี่นิกส์หรือ
and become better veterans.
ว่าร็อกเก็ต
And we're going to win games. You know, obviously this group hasn't been in the playoffs, so
4 ปี 22 ล้านเหรียญนะครับประมาณ
if you want to look for a bar
792 ล้านบาท เขา เนี่ยคล้ายๆกับสกายนะครับคือ
where we're going to set the standard on our goals, we're going to get in the playoffs this year.
เกมป้องกัน เหนียวพอๆ กัน แล้วก็
We're going to start there.
ปัญหาที่เขาหลุดออกมาจากทีมเพเซอร์เนี่ย
But more importantly to me,
แลร์รี่เบิร์ดบอกว่า
we got to build something that
อาจจะเหมือนลูกทีมไม่ ค่อยตอบสนองแล้วครับ
we know can win in the playoffs.
อยู่ด้วยกันมานาน
You know, it's not just about getting there.
ตามแมจิกเนี่ย ยังเป็น ทีมเด็กนะครับ
You know, it's about building the level of offensive sharing and passing,
ไม่ว่าจะเป็นอา รอนกอร์ดอน เอฟแวนฟูนิเย วิกเตอร์อุลาดิโป
building the defensive toughness
นิโคลาวูเซวิช เอลฟริด เพตัน
where you're going to defend and rebound and it's going to be hard to score against our team.
มาริโอ เฮซอนยาเนี่ย ถ้าเกิดไปได้ตัวเก่าๆเข้ามา อีกนะครับ
You know, so that when you get into the playoffs, you have
ประสานกับเกม ป้องกันที่ดีอย่างโวเกิลเนี่ยใช้ได้เลยละ
a reasonable
ครับปีหน้าในแมจิก
expectation that you're going to succeed in the playoffs.
มีโอกาสนะครับที่จะได้เข้ารอบเพลย์ออฟ สักทีหนึ่ง
Joe Kepner, WFTV.
ซีซั่นที่ผ่านมาภายใต้สกายในชนะ
Actually for Rob, your relationship with Coach Vogel and how you approach
35 แพ้ ไป 47 นะครับ แต่พวกเขาไม่ได้เข้ารอบมา 4 ปีติดละ
player personnel and the roster, will that be?
เรามาดู อันดับของพวกการ
Duality, right?
เปลี่ยนแปลงโค้ช
Making sure that we get in there and we collaborate and we
อัปเดตล่าสุดเลยแล้วกันนะ ครับปรากฏว่าฮิวสตันร็อกเก็ตนี่ก็ยังหาโค้ชใหม่ไม่ได้นะครับ ที่เหลือเต็มกันเกือบยกแผงแล้วครับเคนนี่แอตกินสันไทรอนลู เออร์บัตสัน เจฟออนาเซกทอมทิบโด แล้วก็สกอตบรูคครับใน 7 อันดับแรกอีกหน้าหนึ่งครับ ก็จะเห็นอย่างล่าสุดในออร์แลนโดแมจิกเนี่ยครับเสียโค้ชไปเร็วกว่าใครเขาแต่ก็ได้โค้ชใหม่กลับมาเร็วครับเมมฟิสกริซลี่มีอีกทีมหนึ่งนะครับเห็นตอนนี้บอกว่าจะไปสนใจอย่างเดวิดฟิสเดลครับผู้ช่วยโค้ชของไมอามี่ฮีทคือกริซลี่เนี่ยเป็นทีมที่งกนะครับจ่ายค่าจ้างผู้เล่นไม่ค่อยแพงมากนัก แล้วก็อย่างเพเซอร์เนี่ยพอปลดแฟรงค์โวเกิลออกก็ไปเลื่อนเน็ตแมคมิลแลนขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ อย่างซัคราเมนโตคิงก็เลยไปจ้างเดฟเยเกอร์เอามาจากเมมฟิสกริซลี่เลยครับเป็นเก้าอี้แบบงูกินหางเหมือนกันหมดเวลาในช่วงแรกตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับยังมีไฮไลท์ของการแข่งในฝั่งตะวันตกมาให้ดูกันรวมทั้งไฮไลท์ของจิโรดิตาเลียด้วยครับ มาถึงในช่วงที่ 2 แล้วครับ ไปดูกันทางฝั่งตะวันตกบ้าง โดย Golden State Warriors นั้นแพ้ในเกมแรกมาก่อนนะครับ เกมที่ 2 ยังคงแข่งที่ Oracle Arena ครับ บ้านของแชมป์เก่า พบกับ Oklahoma City Thunder ครับเนี่ยครับสองประสานของทีมเจ้าบ้านเขาเลยนะของทีมเยือนนะครับ ทางรัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็เควินดูแรนต์ครับ มาเจอกับสตีเฟนเคอรีซึ่งวันนี้อารมณ์ดีครับ แต่ในต้นเกมนี้เจอจังหวะหวาดเสียวเข้าไปครับ เคอรี่ไล่เก็บบอลแต่คนดูไม่ยอมช่วยประคองเลยนะครับ เอาแต่ยืนเหม่อกันแล้วทำให้เคอรี่นั้นกระแทกพื้นจนศอกบวมแล้วดูคนดูคนนี้ครับ ดันไปถ่ายรูปครับ ไม่มีการรู้สึกรู้สาอะไรเลย เคอรี่ก็อารมณ์ดีก็บอกว่าขอรูปนี้หน่อยครับ มันเป็นรูปประวัติศาสตร์ จะได้เก็บไปในความทรงจำแต่พอแกเจ็บแล้วก็ยังคงเล่นดีนะครับ ลูกนี้เลี้ยงบอลหลอกล่อสตีเวนอดัมได้ครับ มาดูเควินดูแรนต์บ้างครับว่าเป็นยังไง ดูแรนต์วันนี้กดระยะ 3 ช่วยทีมนั้นค่อยๆไล่บทบี้กลับขึ้นมาครับ ดูสิครับระยะไกลนั้นแม่นยำเลย เวสต์บรูกก็เลยงานง่ายแล้วครับ คราวนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง รัว3หนติดเลยครับ OKC ตีเสมอได้ มาถึงในช่วงของปลายครึ่งแรกครับ เคลย์ทอมสันติดเบรกแล้วก็กด 3 ลงไป แล้วลูกยากๆนี้รู้สึกว่าจะถนัดเหลือเกินนะครับ Warriors อังเดกูเดล่าปั่นลูกนี้มหัศจรรย์มากเลยครับ ไม่ชู้ตด้วยแล้วครับ คือไม่มองด้วยในการปั่นลูกนี้ ยังกับไมเคิลจอร์แดนเลยครับ สุดยอดมาก เคอรี่นั้นทำในช่วง quarter ที่3เนี่ยจากที่นำตอนพักครึ่งนี้8ทำให้เกมฉีกเลยครับ เขาทำ28 คะแนนแล้วครับ แล้วก็ยิงระยะ 3 ลงไป 5 จาก 8 ลูกด้วยกัน ตลอดเพลย์ออฟนี่เจ็บมาทั้งบริเวณข้อเท้ากับเข่าเลยนะครับ พอทีมนั้นเริ่มเป็นรองเยอะครับดูแรนต์เองก็เลยเริ่มที่ต้องฝืนแล้วก็พลาด ลูกนี้เป็นจังหวะสวนกลับมาครับชอมลิวิงสตันโยนยาอิกูเดล่าทำแต้ม แล้วก็
Ezeli for the
การประสานงานของเครย์ทอมสันให้กับเฟสตุสเอซิลี่ครับ
18 tonight.
วอริเออร์ก็เลยบทขยี้ชนะทันเดอร์กลับไป 118-91 ตีเสมอซีรีส์แล้วครับเป็น 1-1 เควินดูแรนต์นั้น 29 แต้มนะครับแต่ครึ่งหลังเขามีเพียงแค่ 6 คะแนนเวสต์บรูกนั้นได้ 16 คะแนน 12 แอสซิสต์แต่ก็ชู้ตลงเพียงแค่ 5 จาก 14 ลูกแค่นั้นเอง มาดูเกมที่ 3 กันเลยครับคราวนี้ข้ามฟากไปที่เชสพีกอารีนาบ้านของโอคลาโฮมาซิตี้กันบ้างครับ
Golden State Warriors, now they have to
นี่ก็เป็นโฉมหน้าสตีเฟนเคอรีแล้วครับ
Well, early on, it looked good for
เควินดูแรนต์นั้น พยายามปลุกเร้าตัวเองตั้งแต่ในช่วงหัววันเลย
and the Durant starting hot. Hoop
แล้วเขาก็ติดเครื่องได้ด้วยครับ
Festus Ezeli
ทำให้ OKC นั้นนำไปก่อนในตอนแรก
on the other end. Russell
เฟสตุสเซซิลี่ลูกนี้ถลำครับแล้วก็โดนสวนกลับ
for the Lakers.
เวสต์บรูกนั้นโอ้โหเล่นเป็นนินจาเลยครับ
To Serge Ibaka, who just pushes this one over.
จี๊ดจ๊าดมาก แล้วก็ยังมีเซิร์ชอิบาก้าครับ slam ใส่หน้าเอซิลี่เต็ม
Later, after that big stuff,
หาคองโกแล้วครับเดินเครื่อง
Draymond fouled by Steven Adams on the play.
มาถึงกลาง quarter ที่ 2ครับเดมอนกรีนลูกนี้น่าเกลียดมากเลยไป เตะใส่วางขาสตีเวนอดัมเฉยเลยครับ
It makes Adams
แกอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับบอกเป็น
groin area right
follow through
lift his leg up. He's charged with a flagrant one on the play.
โอ้โห
After the game,
ดีที่ว่า NBA นั้น
Steve Kerr said he thought
ไม่แบนเขานะ ครับ
it was incidental.
เพียงแค่ปรับเขา 900,000 บาท
Later in the second quarter, Curry missing on the other end.
แล้วก็เคอรี่ ลูกนี้ step back
It's Russell Westbrook
ยิงไม่ลงครับแล้วก็ความจี๊ดจ๊าดครับเวสต์บรูก
finding for the
ทะลวงแล้วก็ประสานกับเคดี
just blocking Draymond Green. Remember, he's a lot
นอกจาก เกมบุกแล้วเกมป้องกันเคดีก็มีครับ
Pulls up for three
แล้วความอันตรายของ OKC คือ
23
เนี่ยการสวนกลับเนี่ยแหละครับยิงระยะ 3 ลงไปครับ
The Golden
เขาได้ 23 คะแนนตั้งแต่ครึ่งแรกครับทำให้สตีฟเคอร์นั้นจืดเลย
inside for the
แล้วก็มีดิออนเวเตอร์ครับเวเตอร์ทะลวงขึ้นไปอีกโอ้โหวันนี้นั้นทุกอย่างนั้นดูดีสำหรับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์จริงๆเฉพาะ
2-47 at the half.
quarter ที่ 2 นี่ถล่ม 38-19 ครับทิ้งห่าง
Under Russell Westbrook doing it all.
72-47 อ่ะ
Do that. That's
เคดูแรนต์บล็อกใส่บาร์นส์ครับแล้วเอากลับมาให้กับเวสต์บรูก
Then Waiters kicks it out
แล้วก็ยังมีเวเตอร์จ่ายกับเวสต์บรูกสังหารระยะ 3 ลงไป
Westbrook kicking it
OKC นั้นไล่ยำวอริเออร์จริงๆแล้วครับเวสต์บรูกจะให้กับอังเดรโรเบอร์สันโล่งๆเลยครับ
Driving. Again,
แล้วลูกนี้ทีเด็ดครับมาดู Euro step ครับของเวสต์บรูก
assists.
ยิ่งดูภาพช้ายิ่งเนียนมากเลยนะครับปั๊บ
Euro
ปั๊บนี่แหละครับ
OKC
30 แต้ม 12 แอสซิสต์ 8 รีบาวด์
Warriors
เกมจบตั้งแต่3 quarter เลยครับ
3-105.
เคอรี่ก็ได้แต่นั่งคุยกับเดมอนกรีนแล้วครับมองถึงเกมต่อไปโกลเด้นสเตทแพ้ 105-133 ครับเคอรี่ทำไป 24 แต้ม 5 รีบาวด์ส่วนดูแรนต์วันนี้สกอร์ไปอีก 33 และล่าสุดนะครับทาง OKC ก็ยังเอาชนะ ทาง Golden State ได้ครับ ขึ้นนำซีรีส์3-1 โอกาสที่จะ comeback กลับมาของแชมป์เก่านี่ถือว่าริบหรี่แล้วนะครับ มีในประวัติศาสตร์เนี่ยมีเพียงแค่ 9 ทีมที่ comeback ได้จากทั้งหมดประมาณ 400 กว่าซีรีส์ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพียงแค่ประมาณสักไม่ถึง 5% เลยนะครับ ที่ Warrior จะชนะ Thunder ได้สำเร็จ โอ้โห สัปดาห์หน้านี้อาจจะได้เห็นการเปลี่ยนโฉมหน้าแล้วล่ะครับ OKC หรือว่า Oklahoma City Thunder นั้นจะกลายเป็นทีมที่เข้าชิง NBA แล้วด้วยซ้ำไป ต้องมารอดูบทสรุปในสัปดาห์หน้าแล้วครับ เราไปดูบทสรุปใกล้บทสรุปครับสำหรับจิโรดิตาเลียมาถึงในช่วงปลายสัปดาห์ที่ 2 เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ เป็นไฮไลท์ใน stage ที่ 14 กันนะครับสำหรับจิโรดิตาเลียครั้งที่ 99 ครับ นี่เป็นเทือกเขาโดโลไมต์นะครับที่งดงามมากๆ จากฟาลาดาวปาโกครับไปยังคอวาน่ามีภูเขาทั้งหมด 6 ลูกให้ต่อสู้กัน เราได้เห็นชมหน้าของอังเดรอามาดอร์ครับ เพิ่งจะได้สวมเสื้อสีชมพูวันแรกเองครับ เขาเป็นนักปั่นคอสตาริกาคนแรกครับ ที่ได้สวมมาโยโรซา อามาดอร์นั้นมีปัญหาในการขึ้นภูเขานะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันในด้านบนเราจะได้เห็นวินเซนโซนิบาลีครับ โจมตีที่ภูเขาลูกสุดท้าย แล้วก็มีสตีเวนครอยสวิกพยายามที่จะตอบโต้ครับอเลฮันโดบาบาเดนนั้นหมดสภาพทีเดียวครับ ส่วนด้านหน้ามีดาวินอาตาปูมาครับ นักปั่นชาวโคลอมเบียของ BMC ที่อยู่ด้านบนเข้ามาอยู่ในกลุ่ม Breakaway ครับ แต่ว่าอาตาปูมานี่พอไปเจอกับเนินเขาเรียกว่าเป็นกำแพงแมวครับ ซึ่งมันอยู่ที่บริเวณสัก 5 กิโลสุดท้าย แกก็ค่อยๆหมดแรง มูโรเดลกาโต้เนี่ยแหละครับ มีความชันถึง 19% อาตาปูมาไปโดนไล่ทันกิโลสุดท้ายแล้วก็หมดสภาพเลยครับ ชาเวสคว้าชัยชนะ stage แล้วก็ได้โบนัสเวลาอีกต่างหาก ขณะเดียวกันครอยสวิกเองก็พอใจแล้วครับในการที่จะเข้ามาเป็นที่ 2 ครับ ก็ทำให้เวลารวมของเขานั้นขึ้นมาเหนือวินเซนโซนิบาลีไป 41 วินาที วันนี้คนที่แพ้ยับเยินที่สุดนั้นเป็นอเลฮันโดบาบาเดนะครับ เพราะว่าแพ้ไปอยู่ประมาณถึง 3 นาทีเลย ส่วนอามาดอร์นี่ก็หลุดยาวเลยครับ หมดสิทธิ์ที่จะป้องกันเสื้อสีชมพูของเขาครับ หนุ่มโคลอมเบียครับ ชาเวสที่นิบาลีบอกอยู่แล้วนะครับว่าอันตรายมากประสบความสำเร็จแล้วครับ ให้กับทีมโอเรกากรีนเอจส่วนเสื้อสีชมพูนั้นตกเป็นของหนุ่มดัชครับ เวลารวมนั้นตอนนี้ของเขานั้นขึ้นมาคุมสถานการณ์ที่ได้เปรียบแล้วล่ะครับ แต่ stage 15เป็น stage สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นการแข่งจับเวลาขึ้นภูเขา เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยนะครับว่าใครเป็นของจริงหรือว่าของปลอมครับ เราไปดูไฮไลท์กัน นิบาลีนี่เป็นตัวที่ถูกมองว่าเป็นตัวท็อปและตัวเต็งของการแข่งวันนี้นะครับ ระยะทางนั้น 10.5 กิโลเมตรครับ จากคาสเตลรอตโตหรือว่าปราสาทผุครับ ไปยังอัลฟดิซัลซู โชคร้ายมากครับ นิบาลีนั้นอยู่ๆก็ไปโซ่หลุดแล้วครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนจักรยานเสียเวลาไปเป็นนาทีเลย แล้วได้มาเสียไอ้ตรงที่มันเป็นทางชันมากๆนี่แหละ เส้นชันนั้นอยู่ที่สูงเหนือน้ำทะเล 1,844 เมตรนะครับ นิบาลีเข้าเส้นชัยแบบน่าผิดหวังสุดๆเลยครับทำเวลาไปถึงครึ่งชั่วโมง มาดูคนที่พลิกโผที่สุดวันนี้ครับอเล็กซานเดอร์โฟลิโฟรอฟออกสตาร์ทมาก่อนหน้านิบาลีด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีใครจับตาเขาเลยครับเหลือเป็น50กว่าคนน่ะกว่าจะได้สตาร์ทเขาเป็นนักปั่นชาวรัสเซียของทีมกัสปอนรุสเวโลนะครับ กลับกลายเป็นว่าออกตัวนี่ก็แรงแล้วครับปราบทีมเมเลนส์ไปได้ก่อนช่วงแรกๆนี่เป็นทางราบนะครับ เขาเคยเป็นตัวดังตัวดาวรุ่งชุดU23นะครับ หลายๆคนก็บอกว่าจะเป็นอนาคตที่ยาวไกลแต่ปรากฏว่าแกก็เงียบมาตลอดจนกระทั่งปีนี้แหละครับที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างเหลือเชื่อ คนสุดท้ายที่ออกจากการแข่งขันที่ออกสตาร์ทก็คือสตีเวนครอยสวิกนะครับจาก เนเธอร์แลนด์ของ ทีมลอตโต้จัมโบ้ครับอดีตก็คือ ทีมที่เคยมีศักยภาพที่ดังอย่างราโบแบงค์นี่แหละ เขาแข็งแกร่งมากนะครับแม้ว่าจะเจอเส้นทางที่มีความชันประมาณ 8.3% สรุปแล้วนี่แพ้ มามืดจากรัสเซียเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับคือทำเวลานั้นเท่ากันนะครับกับโฟลิโฟรอฟแต่แพ้เพียงแค่เสี้ยวเดียว โฟลิโฟรอฟเลยเฮลั่นเลยครับเป็นการแจ้งเกิดเลยอยู่ทีมเล็กด้วยนะครับกัสปรอมนั้นเก็บเขาเข้ามาแล้วก็ไปแข่งแล้วก็ชนะ stage ได้สำหรับทีมเล็กๆแบบนี้เนี่ยในระดับดิวิชั่น2ชนะ stage ได้ก็โอ้โหดีใจตายแล้วครับ ขณะเดียวกันครอยสวิกนั้นปราบทางนิบาลีแบบกระจุยเลยนะครับทำให้เขาขึ้นมาเหนือกว่านิบาลีไปถึงตอนนี้เนี่ยเป็น 2-3 นาทีแล้วครับนิบาลีเข้าเส้นชัยสรุปเวลารวมนั้น อันดับที่ 25 เลยแล้วพอจบจากการแข่งจับเวลาก็มีการพัก 1 วันแล้วก็มาแข่งใน stage ที่ 16 ครับซึ่งก็ยังเป็นภูเขากันอีกครับเรามาดูไฮไลท์กันต่อครับคราวนี้ก็ยังคงงดงามนะครับเทือกเขาที่อิตาลีเนี่ย แข่งกันจากเบรซันโซโนครับไปยังบริกเซน ที่นี่นั้นจะเป็น ที่ราบสูงนะครับพักการเดนยาระยะทางเพียงแค่132 กิโลเมตรครับถือว่าเป็น stage ที่สั้นที่สุดเลยนะครับถ้าไม่นับแบบ Time Trial ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยพวกบรรดาตัวท็อปนี่พยายามโจมตีใส่ทางสตีเวนครอยสวิกนะครับซึ่งพวกเขามองว่าทีมลอตโต้ NL จัมโบ้นั้นไม่ค่อยมีศักยภาพที่ดีแต่ปรากฏว่านิบาลี่เองเนี่ยเริ่มหมดสภาพนะครับพยายามบุกในช่วงเขาลูกแรก วันนี้มีภูเขาอยู่ทั้งหมดเนี่ย3ลูกด้วยกันนะครับ แล้วก็จะได้เห็นตัวอย่างอเลฮันโดบอบาเดกลับดูโดดเด่นขึ้นมาครับมีอย่างเอลเนอร์สกาลินนะครับของทีมกาตูชาอยู่ในชุดสีแดงครับมาถึงในช่วงปลายครับมาดูศักยภาพว่าจะเป็นไงกันบ้างนี่ยังเป็นเนินอยู่นะครับเป็นความยากของภูเขาระดับ3สกาลินหมดสภาพแล้วครับปล่อยให้กับบาบาเดซัดกับครอยสวิก บาบาเดนั้นเป็นคนที่มีความเร็วใช้ได้นะครับสำหรับคนที่เก่งในแบบ พวก overall ทั้งหมดนะ เป็นการชนะจิโร่ดิตาเลียหนแรกในชีวิตเลยนะครับ คือแกเพิ่งจะมาแข่งจิโร่ด้วยแหละครับ ใกล้จะเลิกอยู่แล้วครับบาเบเด้อายุ 36 ปี จากสภาพของคนที่ดูว่าแย่ๆนะครับ เมื่อประมาณ 3 วันก่อนหน้านี้บาเบเด้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลยครับ คว้าชัยชนะ stage แล้วก็เก็บโบนัสเวลาได้สำเร็จ ยังดูหนุ่มมากนะครับสำหรับบาเบเด้เป็นคนที่แข่งแบบสารพัดประโยชน์จริงๆครับ แข่งมาตั้งแต่รายการแบบวันเดียวจบในช่วงต้นฤดูกาลด้วยซ้ำไป เวลารวมเขาเลยขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 แล้วล่ะครับ ไล่หลังคนนี้ครับสำหรับคอยสวิกอยู่เพียงแค่ 3 นาทีกว่า ยังไงก็น่าจะได้ลุ้นโพเดียมแล้วครับ แล้วก็นิบาลี่วันนี้สรุปแล้วเข้าอันดับที่ 11 เลยนะครับ แพ้เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณนาทีกว่า เรามาดูอันดับเวลารวมกันเลยครับ ว่าถึง stage ที่ 16 จิโร่ดิตาเลียเป็นยังไงกันบ้าง ก็จะเห็นสตีเวนคอยสวิกนะครับของทีมลอตโต้จัมโบ้นั้นเหนือกว่าเอสเตบันชาเวสนะครับของโคลัมเบียอยู่ 3 นาทีอเลฮันโดบาเบเด้ครับตัวเก่าเมื่อกี้นี้ที่คว้าชัยชนะก็ตามอยู่ 3 นาทีกว่านิบาลี่น่าจะหลุดแล้วล่ะครับ แม้ว่ายังจะต้องเหลือเส้นทางที่เป็นภูเขาต่อเนื่องก็ตาม แล้วก็อินุสกาลินนะครับความหวังคาตูชาก็อยู่ top 5 ก็จะเหลือ stage ให้แข่งกันอีกเพียงแค่ภูเขายากๆนี่อีกเพียงแค่ 2 ลูกแค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกทางราบ เพราะฉะนั้นในจิโร่ดิตาเลียน่าจะไม่หลุดมือไปจากครอยสวิกแล้วละครับ โดยผลการแข่งใน stage ที่ 17 ซึ่งเป็น stage ทางราบ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากอันดับตรงนี้ด้วยครับ ก็เวลาหมดแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในรายการอเมริกันเกมสัปดาห์หน้าครับจะเป็นบทสรุปของรอบชิงคอนเฟอเรนซ์ทั้งตะวันออกตะวันตก แล้วก็รวมทั้งจิโร่ดิตาเลียด้วยนะครับ ก็มาติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีข่าวคราวอะไรต่างๆ ผมลืมเล่าไปเรื่องของ NFL เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาสรุปรวมกันให้ได้ติดตามกันนะว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้หมดเวลาครับ ผมอภกรยูมาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ